เมื่อเกมมาตอนนี้เราจะเล่นคนเดียวให้พวกมึงดูนะจ๊ะน้องๆ เราจะเล่นเมอร์ซี่เหมือนเดิมแก แต่ว่าเป็น skin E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  ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน โอเค ของผมเองนะครับ ผมไม่ต้องตกใจ
Don't worry, I'll be right behind you.
Safety's off. It's a cruel world out
รวมกัน ที่บ้านที่
I'm hoping for an easy mission. I'm here to support.
มาเกมมา เรามาเริ่มเกมกันดีกว่า เราเป็นฝ่ายป้องกันนะจ๊ะ ก็คือ ฝ่ายรับหรือฝ่ายรุกวะ ป้องกัน
Let's get this show on the road.
ป้องกันนี่ก็เป็นฝ่ายรับนะแกนะ โอ้ยไม่มีแทงหน่อยเหรอ ไม่มีตัวแบบใจใจเลยอะดูจากทรงแล้วไอ้นี่ก็เหมือนไม่ใจเลยเนี่ย
Five, 4, 3, 2, 1.
ที่นั่นใจคนเดียว
Defend objective A.
โอ้ยตาย
Angel at your shoulder.
แล้วเพื่อนกูทำ ไว้มึง
I'll make sure that doesn't stop.
ฮิวก็มีตัวเดียวอีดอก มึงฮิวมีตัวเดียว มึงใจเย็นๆนะคะนะคะนะคะใจเย็นๆนะคะตายเลยค่ะอีไฟหมา อีหมาควายไม่มีใครเป็นฮิวกับกูสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าว้ายสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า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  สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
Checking in. Here to assist. Gracias.
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้าตายตายอีนี่ตาย นี่แหละ บอกแล้วไม่เล่นฮิวกัน โอ้ยมันจะยิงฉันมันจะยิงฉัน มันจะยิงฉันแก ไปเลยไปเลย ว้ายว้ายว้าย เมื่อกี้ฉันเกือบตายอ่ะ
Teamwork. You need urgent care. Thanks, I needed that. I'm under attack. I'm here to help.
เกือบตายแก
Heroes never die. Feeling more powerful?
วายกูเก่งค่ะอีควายหมาอีหมาควาย อีเหี้ยกูโคตรเงียบอ่ะกูตั้งใจยิ่งกว่าแบบ กูโคตรตั้งใจเล่นไหนเหี้ย ตั้งใจก็เหมือนตั้งใจรักแต่ตั้ง โอ้ยดีละอีสัตว์ เดี๋ยว เออเลิศเลิศเลิศ อ้าว หายเลยอีดอก โอ้ย ทำไม
Zeit für einen neuen Plan. Catch you later. Checking in.
ทำไมต้องเล่นแต่ damage กันด้วยทำไมไม่เล่นอันนี้กันนะถ้าเกิดแพ้อย่ามาโทษฉันนะยูควายหมา
Objective lost. Stop the payload.
เออ แล้ว
Stay out of my way.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮ้ยมาทำไมมาช้าจังเลยอะฮะ
กินข้าวอยู่
เออกินข้าวแซ่บไง เนี่ยเธอ มีแต่คนเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นแบบ damage อะทำไมต้องเล่นแต่ damage กันด้วยฉันไม่เข้าใจ
ใครใครอยากเล่น damage อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตาย กูไม่ตายค่ะกูไม่ตาย กูวีบดาได้กูเป็นผีไว้ไม่ตายเห็นไหมล่ะกูอะสวย ก็ไม่ได้ตึงอะไรขนาดนั้นนะ ทั้งฝั่งมันทั้งฝั่งกู เลิศเลิศเลิศไว้ ไว้ ตายเลยอีเป็ดว้าย ว้าย
I must return to my post.
คือแบบฉันฮิวคนเดียวอ่ะเธอมันแบบมัน เห็นไหมทีมมันก็เลยตายหมดพอไม่มีแทงทีมก็ตายหมดเออไม่มีแทงไม่มีฮิวมันก็ตายหมดอย่างนี้แหละ
Supplying damage increase.
คิวต่อไป
บ่นบ่นแล้วจะได้อะไรขึ้นมาวะเนี่ย ตายค่ะอีแทงกู ว้าย วายอีนี่อยู่ตรงนี้ ไม่เห็นกูได้ไงเนี่ย โอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย โอ๊ย นี่แหละมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้เพื่อบ่นเพื่อความบันเทิงนะคะว่าไม่ใช่ว่านิกบ่นจริงๆนะแต่ว่าบ่นจริงๆแหละ ให้คิด
เดี๋ยวเป็นคนเล่นซับแล้วเนี่ย
<laughs> ให้คิดว่ามันคือความบันเทิงนะครับผมไม่ได้แบบว่าบ่นอะไรจริงๆนะ ไม่จริงจังด้วยล่ะมันเป็นการบ่นเฉยๆนะน้องนะ เออแบบ
EMP activated. Heroes never die. Now this is brain surgery. Let me fix you up.
สวยมากแก ฉันรู้สึกว่าฉันน่ะเข้ามือเมอร์ซี่มาประมาณหนึ่งแล้วนะน้องนะ ว้ายว้ายกูจะเอาอย่างนี้ให้ได้ว้ายว้าย ว้าย ว้าย กูศูนย์แหงอ่ะมึงกูศูนย์นะกูศูนย์
Zeit für einen neuen Plan.
ฝั่งนั้นมีฮิวทั้งสอง <coughs> ทั้งสองตัวโอ๊ย โอ๊ย
I'm here to support. Be uplifted.
โอ๊ยมันอยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ ตายเลยค่ะ
Much better. Activating healing stream.
Bad guys, take 'em out.
I'm fully focused.
โอ้ย
Illuminated.
ยิงค่ะหนูยิงมัน ยิงมัน ยิงเลยยิง
EMP activated.
เออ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 เอมมี่หายสุดเบเลย
Making a full recovery.
โอ้ยแก แพ้อีกแล้วอ่ะ